กราบสวัสดีรอบแลงรอบบ่ายจ้ะพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้ออืม หากะตื่นนอนพี่น้องเมื่อยเมื่อย ตื่นนอนจ้าตาตุบตาโปอืม ยังไงอีกแล้วทุกคนเนาะ อืม กับท้องฟ้านะจ๊ะทุกคน ฝนทำท่าเหมือนจะตกเลยพี่น้อง ฝนคือสิตกนี่แล้วนี่ เมฆหมอกนะจ๊ะเออเมฆหมอกอืมแม่นแล้ว คือฝนสิตกพี่น้อง ฉันจะทำอย่างไรดีว่าสิตัดให้มันแล้วมื้ออื่นเนาะ นี่ยังส่ำนี้แหละพี่น้อง ยังส่ำเนี้ยแหละจ้า บ่หลวงบ่หลาย <laughs> บ่หลวงบ่หลายอืม ว่าสิตัดให้มันแล้วพี่น้องมื้ออื่นเออมื้ออื่นเช้าคือทรงสิแล้วอยู่ หรือแนวใดเนาะ บ่แล้วก็ยังอีกหน่อยหนึ่งอืม ก็จั่งคือทรงสิแล้วคักเนาะ แต่ก็จั่งใดก็ เนาะ เรื่องงัวพี่น้อง อืม ลงมางัวมากินข้าวนะ เอฟ ซี ว่าเออจับผูกไว้แล้วปรับไหม เอฟ ซี ว่าเนาะ หรือว่าไปบอกกับเจ้าของเขาอืม ปีกายนี่ก็ บ่แม่นว่าบ่บอกพี่น้องบอกคู่ปีสิให้บอกคู่ปีมันก็บ่แม่นอืมเนาะ สิให้บอกคู่ปีคู่ปีมันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่อืมแต่ละปีแต่ละปีน่ะเป็นมันเป็นแต่แนวนั้นแบบนั้นพี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าตั้งเว้าให้ เขาเจ้า อืม คันอัน ยามไร่ยามนาแล้วมาผูกอยู่นาเรา อืม บัดงัวไปใกล้แคมคันอันนาเพิ่นแล สิเป็นสิตายเนาะ คนเราเนี่ยเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่หมู่อืม แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็คันผูกงัวก็มาผูกใส่นาเราแล้วมา ผูกให้มันถึงข้าว อืม เนาะบอกแล้วก็คือเก่ามาผูกบอกมื้อนี้มื้ออื่นมาก็ผูกคือเก่าเนาะอืม จักสิว่าจั่งใดเนาะมีแต่ว่าปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางเนาะ ข้าวเราก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง กองบ่ได้ใหญ่ดอก กองบ่ได้ใหญ่ <laughs> ตัวนั้นคือเฟืองจ้าปั่นแล้วสองครั้งเหรอปั่นแล้วสองครั้งเนาะ กล่องข้าวตัวนี้ก็คือ จะทำข้าว ปลูกนะตัวนี้ เราจะทำข้าวปลูกเนาะ กองข้าวก็บ่ได้ง่าย จักสิได้จักสอบ มีแต่เฟืองพี่น้องเอ้ย มีแต่เฟืองจ้า ตับตูบตับโปกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง นอนจะเมื่อยเมื่อยเมื่อยอีหลีพี่น้อง อืม จนว่าตอนนี้ละสามโมง จังว่าได้ลงมาไร่นา ไร่นาก็ให้ติดแคมป์เฮือนนั่นดอกพี่น้อง เบิ่งฝนนะพี่น้อง สิบ่ให้ข้อยอุกอั่งแนวใด สิให้มันนั่น ปั้นข้าวแล้วมันสิทันอยู่บ่พี่น้อง หรือว่าจั่งใดเนาะ อืม มื้อนี้ก็มื้อวันจันทร์ เออเอ้ย แม่นบ่วะ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งก่อนเด้อ ดูก่อนนะ เออ วันจันทร์นะจ๊ะทุกคนเนาะ สำหรับคนที่ชอบเล่นหวยเนาะ สำหรับคนที่ชอบเล่นหวยเล่นอะไรยังไงเนาะ โอ้ย กล้องคือสมามัวเทะ พักสมสนทนาสักครู่ เซตกล้องก่อน อุปสรรคแห่งในการถ่ายทำเนาะ อุปสรรคในการถ่ายทำ มื้อเช้านี้ฮักพี่น้อง โอ้ย ขากล้องบ่อาจเนาะ ขากล้องเซินเจิ้นกับสิแหละ ก็เลยได้ตาบเอาพี่น้อง ใส่กาวกาสร้างกับทิชชู่เนาะ ยึดไว้ เนี่ย สู่ชีวิตในการถ่ายคลิปแฮงพี่น้องเอ้ย ขากล้องเซินเจิ้นนี่อ้อนอยู่เนียบเนียบนี่ว่าสิหาเงิน YouTube ได้เนาะ จังสิค่อยซื้อเอาเนาะ นี่ละจ้ากองข่าวก็บ่ได้ลวงบ่ได้ลายดอก มีแต่เฟือง เห็นใหญ่ๆซ้ำมันนี่ก็เฟืองจ้าเนาะ ตัดมือนะก็ฮักก็ได้อีกสามไร่เนาะ แล้วมือนี้ก็คือลงไปตัดอยู่ทางบ้านงัวกิน อืม งัวมาเขาจะปล่อยมากินเลยนะจ๊ะ บ่ได้สนฟ้าสนฝนเนาะ ส่วนฝนฟ้าอากาศบ้านเฮาพี่น้อง ล่าสุด มืดคักเมฆพูนตั้งเศร้าเงา เออ เนาะ ทำท่าว่าจะตกอีกแล้วทุกคน ใส่บ่อาจแล้วให้แล้วหน้ากะบ่เนาะ อ้าว ว่าเรื่องเบอร์ ว่าเรื่องห้วยเรื่องเบิดแล้วพาราไปทางใหม่เนาะพี่น้อง เสียเบิ่งนะจ๊ะ เสียเบิ่งนะจ๊ะ อืม ว่า โอ้ย แมงห่ายังบินตอม ว่าจะเลขจะออกอะไรเนาะ อันนี้ไพ่มากกะแทงไพ่บ่มากกะผ่าน โอ้ยแมงอันนี้ มาตอมกล้องข่อย ทันทะดำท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 ำอะยะพี่น้อง ผัว เลขหยังล่ะทุกคน โอ้ย คือมามืดอืม ทุกคนเห็นเป็นเลขอีหยัง ผู้ นะ รังผึ้งจ้า รังผึ้งใหญ่แฮงพี่น้อง รังผึ้งใหญ่แฮง ใหญ่อีหลีเนาะ อันนี้บ่ได้คือว่ามันมาจับมาเกาะเล่นๆนะจ๊ะ อันนี้มันคือทำรังเลยทุกคน อยู่ที่ต้นอันมักแต อยู่ที่ต้นมักแตใหญ่เนาะ อืม บ่เห็นเพิ่นหลายปีพี่น้อง บัดปีนี้ผัดเห็น แต่กี้น่ะเป็นอยู่คู่เออมาอยู่คู่ปีคู่ปี บ่เห็นหลายปีแล้วก็ปีนี้ผัดว่าเห็นเพิ่นซะ เนาะ เอาเล่นวาย หังจ้ะ หังผึ้งเนาะ แดดเริ่มมาอีกแล้วจังได๋ได้สภาพ อ่าฝนฟ้าอากาศนี่ครับพี่น้องอืม อาจจะได้กาเป็นจังได๋ก็อาจจะช่วยบ้านด้วยกัน ถ่ายคลิปครั้งนี้หรือว่าครั้งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสู่ชีวิตแห่งแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของบ่าวอาจเนาะ เบิดแนวหนึ่งละแนวสองเบิดแนวสองละแนวสามอืม แต่ก็สู้ไปพี่น้อง บ่ได้ท้อบ่ได้ถอย ถึงยอดวิวเฮาสิบ่ปังคือของหมู่เนาะ แต่ก็สู้ไปพี่น้องมีกายังใครแต่ว่ามี เอฟ ซี ยัง เบิ่งให้อยู่เนาะ จังได้กะ ฝากอีกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวอาจให้นี่แล้วก็ เข้ามาดูคลิปของบ่าวอาจทุกครั้ง กรุณา กดถูกใจให้ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้อง การกดถูกใจนี่ก็สำคัญย้ำอีกว่าสำคัญเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คลิปเฮาเด้งขึ้นฟีดเนาะ คนหลายคนจึงจะได้เห็นเนาะพี่น้องอืม ว่าไรอย่าห้างพี่น้องเอ้ยว่าอยู่บลักบลายอยู่แต่เช้าผู้เว้าผู้เดียวอืม ตอนนี้ก็สิได้ทำการตัดข้าว ไปกับเสียงเพลงพอนงามๆยาวๆไปพร้อมๆกันพี่น้อง เนาะ เออจะได้ก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่ผู้เดียวก็อย่าฟ้าวเบื่อแล้วจ้าเข้ามาเบิ่งคือเก่าเนาะอืม มาพี่น้องตัดมันสิค่ำแล้วอืม สิค่ำแล้วจ้าจมอยู่นี่แหละอืมบ่แล้วบ่ทั่วเนาะไป ยาว ร้อนมากพี่น้องพี่นุ่งเออร้อนมากจ้าเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ตัดข้าวยามแรงเนาะว่าเสียมันแล้วมื้ออื่น กะจักสิแล้วหรือบ่เนาะ หรือจั่งใดก็รอติดตามรับชมฟุ้งฟุ้งว่าซั่นพรุ่งนี้เช้าด้วยนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สบายดีจ้าฝากเบิ่งโฆษณาให้บ่าวอาจด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้มีตังค์ในการซื้อขาตั้งกล้องใหม่นะจ๊ะทุกคนเนาะ บ๊ายบายจ้า